Natta จะกินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อเด้อค่ะ Natta ลวกแล้ว แต่ว่า Natta เอามาใส่อีก เอามาใส่อีกค่ะ Natta ลวกพอส่ำใดส่ำหนึ่งค่ะ ลวกพอกระเทิน ลวกต่างหากจ้ะ ลวกใส่น้ำร้อนต่างหาก บัดนี้ Natta ก็มาใส่ต้ม น้ำต้มอีกรอบค่ะ คิดว่าจ้ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแบบมีซุปเปอร์ด้วยค่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ เนี่ยจ้ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ กับลูกชิ้นเนื้อนำจ้ะ ผักก็เท่าที่มีค่ะ ผักนะก็บ่ได้มีแครอท บ่ได้มีหยังดอกจ้า นะก็ใส่เท่าที่มีเนาะค่ะ มันก็แซ่บคือกัน ขอให้แต่ว่าเฮามีน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็แซ่บจ้า นะก็ใส่แค่ขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะ แล้วก็มีตีนไก่ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ เนี่ยจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เส้นนะก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะ นี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยว Natta ก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักขึ้นฉ่ายค่ะ เป็นยอดผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ก็ผักชีจีนค่ะ ผักชีจีนโรยใส่ Natta บ่ได้มีเครื่องอิหยังมากมายดอกจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ใส่แค่นี้ไปก่อน เพราะว่าบักถั่ว ถั่วดินน่ะก็บ่ได้ซื้อมาจ้ะ มีแต่น้ำพริกเผานะ สิใส่น้ำพริกเผาเอาจ้ะ บ่ได้เจียวกระเทียมเนาะค่ะ แบบว่า Natta กินแบบว่า Natta หิวข้าวแฮงจ้ะ Natta กินแต่ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง Natta บ่ได้กิน พอดีมีคนมาซ่อมแซมห้องน้ำค่ะ เพิ่งเฮ็ดแล้วมื้อนี้ล่ะจ้ะ Natta ก็บ่ได้กินข้าว บ่กล้าเฮ็ด ย้านมันส่งกลิ่นเหม็น เขาเจ้ามาเฮ็ดห้องน้ำให้นะคะ ก็เลยกินแต่กล้วยค่ะ เนี่ยจ้ะ ลูกชิ้นเนื้อกับอันซุปเปอร์นะคะ ซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยจ้ะ เมนูง่ายๆ แบบเร่งด่วนจ้า หิวข้าวจนสั่นจ้ะ หิวแฮง ลูกชิ้นเน้นๆเลยจ้ะ ลูกชิ้นเนื้อ น้ำได้ซด น้ำเยอะๆเลยจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ เอาล่ะ ตีนไก่อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งจ้ะ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะจ้ะ นี่เป็นพริกดองค่ะ พริกดองฝรั่งค่ะ พริกดอง ก็โรยผักชีอีกจักหน่อยค่ะ ให้มันหอม อันนี้เป็นน้ำพริกเผาจ้ะ เพิ่มน้ำพริกเผาอีกจ้ะ น้ำตาลทรายจ้ะ ตาลทราย พริกป่นจ้ะ ใส่ทั้งพริกเผาพริกป่นจ้ะ น้ำส้มสายชูนะใส่บักนาวแทนจ้ะ ใส่น้ำบักนาวแทน นี่ เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นพริกจีเนาะค่ะ อันนี้พริกจี พริกจีแล้วก็กะปินะคะกะปิ shrimp paste นะคะกะปิไว้จิ้มกับก๋วยเตี๋ยวค่ะนะจ๊ะ เป็นจังไหนจ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ น่ากินมากเลยจ้ะ มีกะปิด้วยพริกจีค่ะพริกจี มีฮอดพริกดองผักกวางตุ้งฮ่องเต้ตาแซ่บหลายจ้ะเบิ่งแน่นๆเลยจ้าตาแซ่บคักจ้ะ มาจ้า สวัสดีค่ะคำนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัดได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือใส่ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ซุปเปอร์ตีนไก่ผักก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะค่ะแล้วก็จะมีพริกดองนะคะแล้วก็มีพริกจีค่ะมาจากแซ่บๆนะคะกระนัดแล้วก็มีกะปิเนาะจ้ะนี่กะปิมาจ้ะใส่น้ำพริกเผาพร้อมจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ก็ไปกินจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดคลิปเมนูแซ่บๆกันนะเด้อจ้ะกันแซ่บๆนี่ขนาดบ่ได้ใส่บักถั่วบดเด้อจ้ะนี่ บ่ได้ซื้อบักถั่วมา ใส่อย่างอื่นแทนก็แซ่บ ลูกชิ้นเนื้อ พริกจี กะปิ แซ่บเลยจ้ะ ไม่เคยลองแบบนี้จักเทื่อ เพิ่งลอง พริกจีกับกะปิเข้ากันจ้ะ มาเด้อจ้ะ สุดยอดเลย ลูกชิ้น พริก จ้ำกะปิ พริกสองหน่วย แซ่บเลยจ้ะ พริกหอมดี จิ้มกะปิแฮงเลย สุดยอดจ้ะ เผ็ดอยู่เด้อจ้ะ บักพริก <coughs> น่าใช้ทั้งบักพริกผง บักพริกเผา ผัก ซอยตะเกียบก็คือสิอยากได้กิน <laughs> แซ่บ อู้ เผ็ดแซ่บคักจ้ะ มาเด้อจ้ะ อย่าว่าบ่เอิ้นนะจ้ะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีนะจ้ะ บ่ตั๋ว บ่ตั๋วดอก แซ่บอีหลี โอ้ สุดยอด แต่ว่าตะเกียบนี่บ่ถนัด มีแห้ง จ้ะ ตีนไก่กับเปื่อยดี เออ แซ่บ บอกได้คำเดียว แซ่บ ใส่น้ำพริกเผา สุดยอด
Sorry, I just have to put this in.
ลูกชาย
สวัสดีครับ
อือหือ โอเคลูก ก็จังใดมาสวัสดี ไปจอบร้อยหาแต่ของกินในครัว ลูก หิวก็มาเปิด หิวก็มาเปิด ตู้เย็น เส้นก๋วยเตี๋ยว เผ็ด ลูกชิ้นเนื้อแซ่บๆจ้ะ ตีนไก่อวบๆเลยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆจ้ะ <laughs> ขายเจ้าของ จ้า Natta ก็อิ่มละค่ะ มื้อนี้นัท enjoy สุดๆเลยค่ะ เพราะว่าแซ่บอีหลีค่ะ แซ่บหลายจ้ะ เพราะว่ากินพริกจี่นำกับกะปินำเข้ากันเข้ากันจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดเมนูแซ่บๆกับนัทเนาะค่ะ หรือว่านัทมีอิหยังดีๆมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ